ยาย
ฮะ
ยาย
แม่นไผล่ะจ้าแม่นไผ
พ่อใหญ่ส้มเพียงอยู่บ้านบ่
อันผู้ใดผู้ใดขึ้นมาพี่ก่อนขึ้นมาพี่ก่อน
เอาก็คนข้างบ้านนะเนาะ
มันมืดอย่าไปอยู่ข้างล่างข่อยบ่เห็นหุ่ง โอ้
พวกเจ้าบ่อยู่ติ
โอ้คนข้างบ้าน <laughs> แม่นหยังจ้ะ
เอาหมวกมาคืนเราเนี่ยยืมเราไปนะ
โอ้จะมาถามหาผัวข่อยเจ้าเอาหมวกมาขึ้นผัวข่อยตี
แม่น แม่นยืมหมวกเราไปแทรกงามมาช่วยเนี่ย
โอ้เราบ่อยู่เราออกไปบ้านหมู่เราบ่ทันได้มาเลยจ้า
เอ้า เราไปยังล่ะ
ไปเล่นน้ำหมู่
คำมืด คำมืดตื้อตาไปยังคือบ่อยู่บ้านเอา
โอ้ยจักบักย่างดีนี่ก็เงือดไหล
อ๋อ บอกขอบคุณเราเนี่ยเด้อ
โอ้จ้าจ้าจ้า
คันบ่ได้หมวกนี่เป็นลมแท้ๆค่อยอะ
โอ้ยจ้าจ้าจ้า
<laughs> ดีจังยังว่าดีจัง
จ้าจ้าจ้า
เราก็เป็นคนมีน้ำใจไมตรีก่อ
จ้าจ้าเดี๋ยวข่อยสิบอกแล้วให้ดอกจ้า
อืม ฉัน ทำนี้เราได้ค่อยไปก็ได้ค่ะนะ
ฮ่าฮ่าเจ้าสีเมียละตีพ่อไง
ยังก็
เจ้าสีสีเมียละตี
เอาเจ้าคือถามค่อยจังสัน
อ้าว
โอ้โห ซี่บ่ซี่ก็อยู่ในใจค่อยตัว อีบอกเจ้าได้หรือ โอ้ยใหญ่นี่แม่
เอา
โอ้ยอย่าถามจังสีเด้อนี่
เอา
มันบ่แม่นแนวยายบ่แม่นแนว
มันแม่นแนวคักๆนี่ล่ะมารยาทคักๆนี่นี่ถามแบบเนี่ย
มารยาทจังใดของแบบนี้มันคุยกันบ่ได้ โอ้ยใหญ่อันนี้แม่
เอา มันเป็นหยังสิคุยกันบ่ได้ก็ข่อยถามเจ้าว่าเจ้าสิเมียหรอบ่
โอ้ยกูจะเอาหัวโคกประตูได้เนาะมันเว้าบ่ได้ยาย
เอ้า
เว้าบ่ได้อย่าเว้าจังสันมันบ่คือ
เอามันเป็นหยังคือสิบอกบ่ได้พ่อใหญ่
โอ้ยเนาะของแบบนี้มันต้อง โอ้ยค่อยไปก่อนค่อยไปก่อน
โอ้ยพ่อใหญ่
อีหยัง
ข่อยสิเว้าให้ฟังเด้อผู้ใดมาข่อยก็ถามแบบซี้เบิด
โอ้โหคือเว้าจังสันละยาย
เอามันเป็นมารยาทดิพ่อใหญ่
โอ้เดี๋ยวบ่มีโอ้
มันเป็นมารยาทมันเป็นมารยาท
อีลี่เนี่ย
เออผู้ใดมานี่ข่อยสิถามคำนี้เบิดเลย
เอากันค่อยถามกลับนี่ได้บ่คะนะ
ได้เวลาข่อยไปบ้านเจ้าเราเจ้าถามกลับได้เลย
บ่ถามตอนนี้นะเจ้าซี่พวกละตี
พ่อใหญ่มันบ่แม่นจังซั่น
จังไดคะนะ
มึงเงินหลายแต่น้อมันอ่ะ
แต่เจ้ายังถามค่อยมารยาทดี
โอ้ยโอ้ บ่แม่น
อิหยังล่ะ
มันบ่แม่นเจ้าเข้าใจผิดเจ้าเข้าใจผิดข่อยถามว่าเจ้าสิเมียหรือตี จะฟ้าจะฟ้าข่อยสิอธิบาย
เดี๋ยวอย่าจับเนื้อต้องโตค่อย
โอ้ยบ่แม่นพ่อใหญ่เอาเด้อข่อยสิอธิบายเด้อ
เป็นหยัง
เอาดีๆเอาพูดภาษาไทยกลางก็ได้เนาะ อ่าคุณลุงจะกลับแล้วเหรอคะเจ้าสิกลับบ้านเหรอบ่
เอากลับก็คือบ่ว่ากลับที่มาซี่หยังโอ้ยใหญ่นี่แม่
เอา เอ้ยคน
โอ้ยคนนี้ยังคล่องบ่คือใช่ปะ
โอ้ยบ้านทุกข่อยเอิ้นจังซี่เนาะถามกันจังซี่เนาะ
โอ้ยกะเบิ่งค่อยแน่โอ้ยค่อยมาฟังภาษาเจ้ารู้เรื่องตี